กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาคู่นุกนิกอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าคุณครู่นุกนิกบอกว่าตาสายฝันอีกได้พอเที่ยงว่าสั่นงวดนี้เพิ่นฝันว่าได้เลขสองตัวได้เพิ่นว่าฉะนั้นเดี๋ยวพอเที่ยงบ่รอช้าครับผมฟ้าวเดินทางมาหาตาสายเลย เข้าไปฝ่าฟังน้ำกันครับว่า ผีผู้เฒ่ามาดึงขาบอกหรือมาปลุกตาสายบอกเลขสองตัว ไปฟังเรื่องเล่าจากตาสายไปฟังเมืองว่าเลขสองตัวที่ผีมาบอก เป็นเลขตัวใดไปฟังชัดๆจากปากตาสายพร้อมๆกันเลยครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสายสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เป็นคนเก่าอยู่บ่พ่อ
บ่ที่คนที่มาเนี่ยบ่เป็นคนเก่าดีกว่า
บ่แม่นคุณยายผมยาวบ่แม่นแม่น
บ่แม่น
เป็นคนใหม่บ่คะ
เป็นคนใหม่ครับ
ผู้ชายหรือแม่หญิงคะพ่อ
ผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงคือเก่าอยู่
ผู้หญิงคือเก่าแต่ว่าคนใหม่
เลยที่ตัวพ่อใหญ่บ่ก็เดินว่า
มันก็บ่แม่นตัวมันก็821น่ะอาจจะเป็นเลขบนก็ได้
อาจจะไม่
มาบอกเลขล่างก็ได้บ่นี้เนาะ
บนก็ได้
บ่แล้วบาดนี้ว่า53
มาหา3เลยบ่
หาเอาตัวเอาหยังมาอีกสองอันก็เอาต้นมาอีกสามมันก็สิเป็นหาตัวเนาะ
เพิ่นเอาหยังมาให้ ตา
เอาหยังมาคะพ่อ
เอาหยังก็เอาอันหน่วยหยังมาเพิ่นว่าเอาตัวนี้เอาไปสามตัวนี้เอาไปสองว่าซั่น
เป็นผลไม้บ่คะ
ครับเป็นผลไม้
ผลไม้ คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
อย่างหนึ่งเอามาสามหน่วย อีกอย่างหนึ่งเอามาให้อีกสองหน่วย
เอาไปสอง
โอ้
เอาไปเอาตัวนั้นสองเลยเอาไปเอาตัวนี้สามเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าแม่นบ่ได้
ครับ
โอ้
ผู้เฒ่าว่ามาให้ครับ
ผู้เฒ่าครับ
ผู้เฒ่านะครับ
เอาร่วมกันเลยเป็นหา
เอาก็สิเป็นหากับสามตัว
โอ้ ร่วมกันเป็นหาแต่ว่ามีสามกับสองเลยไม่ได้
สามกับสองก็เป็นหาอยู่
นั่นพอแล้วว่าเป็นหาสามสามหา
53บ่คะพ่อ
ครับก็สิเป็นตัวนั้นตัว
ก็ต้อง
นึกว่าพ่อสิตี32
ก็ต้องฟังเรา
โอ้
แมน
สาม
เพราะว่าคนบางคนจะตี
ว่าตีกับหากับหนึ่งเนี่ยมันบ่แม่นมันก็ต้องหากับสอง
ค่ะ
หากับสองหรือหากับสาม
หากับสามบาดนี้ว่าสิมาตีเป็นหนึ่งมันเป็นบ่ได้ก็เลย
อ๋อเป็นหนึ่งมันเป็นบ่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามีสามกับสองเนาะที่เป็นหนึ่งเป็นบ่ได้แต่ว่าเป็นหาคือพอแล้วว่ามันก็เป็นไปได้เพราะว่าเอามาร่วมใช้กัน
มันจะออกเสียดกันนี่
แต่พอแล้วเน้นว่าหา
แม่นบ่พ่อ
อันมันจะออกเสียดกันแน่ตัวหนึ่งบน ตัวหนึ่งล่างมันจะออกเสียดกันนี่
มันจะเป็น
บ่มันจะออกเสียดกันอยู่เพราะว่ามันปกติมันบ่เคยออกห่างกันเองเรื่อง
ค่ะตัวเก่านี่เป็น21เนาะพ่อเนาะ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่าเป็น21
821เอาบัตรอีกที่นะ
เพราะอาจว่ามันบางนี่มันสิว่าหาหนึ่งหม้อจังว่าคนนี้หั่น
โอ้พอเลย
มันสิใกล้กันน่ะนะ
ค่ะ
บักนั่นนี่21มึงนี่ก็51มันก็สิใกล้กันตัวเราแม่นบ่ล่ะ
ครับ
21ก็53พ่อ
53
<chuckles>
บ่มันสิใกล้กันน่ะนะ
ไก่ๆก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าไก่ๆแต่เขามาบอกเลย53มันเนาะ
ค่ะ
ครับ 53
เพิ่นมาในลักษณะใดพ่อ
บาดนี้มาลักษณะว่าแบบว่าหันว่า มึงไปเอาเด้ออันอยู่หันสองอัน
มันเป็นผลไม้อีหยังพ่อเป็นกล้วยหรือเป็นส้มหรือว่าเป็นหยัง
บ่กับตัวนี้
บอกให้ไปเอาบอก
ให้ไปเอาว่า
จำบ่ได้
เอานั่นน่ะสองหน่วย
ค่ะ
ครับ
กะแล้วมึงไปเอาอีกสามหน่วยว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้ฮู้จักว่าเป็นผลไม้อีหยัง
บ่จัก
มีแต่เพิ่นเว้าบอกซื่อๆว่าไปเอาสองหน่วยสามหน่วย
บอกแล้วว่าไปเอาอยู่หันอยู่หัน
อืม
บ่แม่นคนบ่แม่นผู้เฒ่าผมยาวตัว
สอง
บ่
ผู้ใหม่บ่ครับตัวนี้
ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าคือกันนั่นน่ะ
ผู้เขาคือกัน
พ่อฝันหลายมื้อยังคะนี่
วันเมื่อวานนี่
ฝันว่าเอา
โอ้ฝันเมื่อวานเนาะค่ะเนาะเพิ่งฝันเมื่อวานนะคะท่านผู้ชม
ว่าส่วนตัวพ่อนี่ว่าคันแม่นเพิ่นให้ไปเอาแนวนั้น2กับ3รวมกันเป็น5ก็เป็น53แม่นบ่
เท่านั้นตัว
53 52จังซี่บ่เพราะว่ามี3กับ2 เด้
3กับ 2
ก็เท่านั้นตัวเนาะ
<laughs> เนาะก็สิว่าจังซั่นตัวเนาะก็พอเรารวมกันเป็น5 เนาะ
เออ นะคะ
ก็ต้องเป็น53 52ตัวมัน
มี 2
53
ก็มี
มีอันนี้แม่นครับ
52
แม่นเพราะว่ามันมีทั้ง3ทั้ง2หม่องนึงให้ไปเอา3หน่วยหม่องนึงให้ไปเอา2 หน่วย
มีสองหน่วย
แม่นนะคะ53กับ 52 สองตัวก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะเพิ่นก็ว่า
แม่นครับผม โอ้ผม
เป็นผู้ใหม่มาแต่ว่าเป็นแม่หญิงคือเก่านะคะท่านผู้ชม อืม
พ่อนอนทั้งนอกคือเก่าบ่เพิ่นมาหา
นอนอยู่แค่นี้นี่
โอ้นอนอยู่แค่
นอนในแค่หน้าบ้านนี่เนาะ
นอนอยู่แค่หน้าบ้านนี่
ครับ
อากาศมันร้อนเนาะครับท่านผู้ชมพอเราก็จะออกมาอยู่ข้างนอก
มันฮ้อนนอนในบ้านบ่ได้มันฮ้อนแห้งหลายก็เลยออกมานอนข้างนอก
แล้วปกตินี่มื้อเลขออกนี่พ่อฝันอีกบ่คะ
ครับเพราะในหูเลยครับเพราะว่า เด็กมันยังหลายมืออยู่แม่นบ่
เหลืออยู่3 มื้อ
บ่ ค่ะพ่ออันแบบในหลายงวดที่ผ่านมานะคะพ่อมักฝันมื้อเลขออกนำบ่คะ
บ่ คันมื้อนี้คือเลขออกแม่นบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจะฝันโนด
โอ้ ฝันเลย
ป่านนี้เขาแม่นที่สุดเด้อหันบ้าน
โอ้คอมเมนต์
แต่ว่าคันต่อไปก็ บ่เป็น
ก็ว่าฟันมันบ่ครับจะบ่ฟัน
บ่แน่
ครับ
มันบ่ครับตัวนี้ก็ได้ฟันมา
ฝันต่อเพียงนี่
มีโต
แน่นอนเลย
ครับ
โอ้คันฝันต่อวีกนี่สิแน่นอนกว่า
แน่นอน
อืมค่ะ
แต่ว่าก็บ่หลายตัวน้อยแม่นใหญ่เนาะ
บ่หลายโตแม่นครับบ่หลาย
บ่หลาย
เพราะว่าคุณพ่อม่นบอกงวดก่อนบอกว่า21ก็แต่ว่านอนอยู่บ้านเลขที่8เพิ่นมาดึงขาอยู่บ้านเลขที่8ก็เอาใส่ให้เป็น821งวดนี้ก็52
21ชุดเดียว
53อาจจะเป็นล่างก็ได้
ค่ะ
แม่นบ่อยไม่ได้เนาะ
แต่ว่าผมว่าที่เป็นบาง
ไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้ง
เป็นล่างไม่บอกพ่อ
เป็นด่างอยู่
ล่างทั้งบนแหละนะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะ แอดมินก็ติดตามให้ก็เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ระหว่าง21 53 52มักตัวใดหลายกว่าหมู่พ่อ
แต่ว่าผม มักโตนั่นแหละโตผมบอกไปแล้ว21ครับ
21
อ๋อมัก21
ครับ
โอ้ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ มันที่แม่นกว่ากันนั่นนะ
ให้กันไว้เบิดคู่ตัวเนาะพ่อเนาะเพราะมันบ่หลายตัวเนาะ 821กับ52
ครับ ครับ
53 นึงเนาะ
มันก็มีแค่นั้นครับจะไก่ผมไปเอาตัวไหนมามันเอามาอะไรครับ
โอ้เพิ่นก็มาบอกคักอยู่เนาะให้ไปเก็บเอาหม่องหนึ่งสองหน่วยหม่องหนึ่งสามหน่วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับไอ้มินของเฮาเขียนใส่หมดให้พี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะขอบคุณคุณตามนครับผมจะแบ่งปันให้พี่ให้น้องอีก
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อ
ครั้งหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับ
สาย
โอ้คุณพ่อสายเนาะ
สาย
พอสายครับ
พอเที่ยงกะหลงครับท่านผู้ชม
ที่ไปตามพ่อใจมุ่นจะอะไรอีกอย่างนี้
สิมาหาแม่ใหญ่ม่นนะมื้อนี้ก็เลยได้จำแต่ซื้อแม่ใหญ่ม่นแม่ใหญ่ม่นอยู่ เอานะครับผมท่านผู้ชมคุณพ่อสายเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็บ่หลายตัวหรอกครับผมจะมี 52 53แล้วก็821เนาะครับผมเนาะ
ครับครับครับ ครับผมครับผม
ท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาสมุดปากกามาจดไว้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ ครับผมท่านผู้ชม821นี่เป็นตัวเลขของคลิปแรกของที่ตาสายว่าผีผู้เฒ่าผมยาวเนาะมาดึงขาบอก21เพิ่นว่าแต่ว่าอยู่บ้านเลขที่8พอเที่ยงหรือว่าแอดมินไอก็เลยจับให้เป็น821แต่ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาครับผีผู้เฒ่ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าคนเก่าเพิ่นมาบอกตาสายว่าให้ไปเก็บเอาเด้อผลไม้หม่องหนึงมี3หน่วยหม่องหนึงมี2หน่วยสินะครับท่านผู้ชม ตาสายก็เลยแปลให้บ่พลาดแน่นอนคันฝันแนวนี้52 53 821 52 53มีสำนีครับตัวเลขของตาสายเนาะครับผมเนาะไผมากก็ลองเอาสมุดปากกามาจดได้เบิ่งครับผมเอาไก่ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับสุดท้ายนี่ให้มันมานกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอโตลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี